อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะนำนำบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านตื่นเช้ามามีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจ รายล้อมด้วยพลังบวกพลังบุญเทินสาธุสาธุ ค่ะคำคมประจำวันนี้นะคะ ขอให้ชีวิตฉันสดใส ชีวิตฉันรื่นไหล ขอให้ชีวิตฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้ทุกคน self talk กับตัวเองอย่างนี้ทุกเช้าทุกเช้านะคะ บอกว่าฉันเป็นคนขายดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันสมองปราดเปรื่อง ฉันสมองแจ่มใส ลูกค้านำเงินมาให้ฉันมากมาย ฉันเห็นลูกค้ายื่นเงินมาให้ฉัน ค่าเครื่องกรองน้ำ ค่าบียัง ค่าโรยัลมิก ค่ากาแฟ เห็นเขายื่นมาให้ โอ้โห สุดใจ สดชื่น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ